ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเร่งค้นหาพิกัดเรืออับปาง ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีบูรณาการปฏิบัติภารกิจค้นหาพิกัดเรืออับปางผูกทุ่นค้นหาสัมภาระและของมีค่า ส่งคืนผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์เรือโดยสารทอนางมณโฑแสนดีมณีทรัพย์ตอง1 อับปางบริเวณพื้นที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา
ทัวร์ที่ไปดูเนี่ยอาจจะเห็นสภาพเรือว่าเรือเนี่ย มันสภาพอาการเป็นยังไงใต้ท้อง เลยนะครับ
โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมปฏิบัติการคือศรชลภาค
พอเสร็จแล้ว
2 ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทัพเรือภาคที่ 2 นักประดาน้ำกองทัพเรือ ตำรวจน้ำ นักประดาน้ำจากกก2 บกรน หน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลเกาะพะงัน หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะเต่าสุราษฎร์ธานี มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี ชมรมครูดำน้ำไทยเกาะเต่า โดยได้รับการสนับสนุนเรือต112 จากทัพเรือภาค 2 ลอยลำเป็นฐานการปฏิบัติงานสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติงานมีการจัดชุดสำรวจและค้นหาตำบลที่จุดเรืออับปาง และเมื่อพบเรืออับปางแล้ว ชุดประดาน้ำจะผูกทุ่นและแสดงตำแหน่ง พร้อมทั้งเก็บกู้สัมภาระเพื่อส่งคืนไปยังผู้ประสบภัยทุกคน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย